เสน่ห์ของแผ่นเสียงนะครับคล้ายๆเป็นพิธีกรรมบางอย่างที่มันไม่ได้เร็วเหมือนสตรีมมิ่งครับเปิดปุ๊บอยากเลือกเพลงอะไรในโลกก็เลือกได้เลยใช่ไหมครับมันเหมือนเราใช้เวลากับศิลปินนั้นดื่มด่ำกับศิลปินมากกว่าเพลงที่เราได้ feeling ที่มันไม่เหมือนสตรีมมิ่งครับ ที่มาที่ไปของ Format BKK ก็ดั้งเดิมเลยเราอยู่ที่เอกมัยนะครับ Format BKK ก็จะเป็นร้านขายเครื่องเสียงขายแบรนด์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Music Lifestyle ต่างๆนะครับพอเราย้ายมาที่นี่ที่อารีมีโอกาสได้พื้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ Space เราก็เลยตั้งใจไว้ว่าอยากจะทำเป็น Music Community ที่เล็กๆที่อบอุ่นแล้วก็ ให้ทุกคนเข้ามา enjoy music ด้วยกันคอนเซปต์ของ Format BKK ที่อารีนะครับคอนเซปต์ในชื่อว่า Hidden Groove นะครับ Hidden Groove นี่ก็มีที่มาของคำว่า Hidden ก็คือด้วยที่ตัวร้านเนี่ยอยู่เข้าไปในซอยค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็เราอยากที่จะให้เป็นสถานที่ที่คนมา หลีกหนีความวุ่นวายในเมืองเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ด้วย Space ด้วยครับ Space ก็จะค่อนข้าง cozy เข้ามาเลยก็จะเจอเป็นที่นั่งชิลๆนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเข้ามาแบบ enjoy เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆที่เรามีหยิบไวนิลมาฟังยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับมาฟังกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนไวนิลเป็นไวนิลมือ1มือ2นะครับไว้ให้ลองฟังแล้วก็เราจะมีโซนที่เป็นที่ไว้สำหรับ ใครที่อยากจะฟังส่วนตัวก็จะหยิบหูฟังมาฟัง เงียบๆคนเดียวได้มีสินค้าที่เป็นเพลงนะครับเป็นแผ่นเสียง มีอุปกรณ์ฟังเพลง ที่มาเราก็จะได้กลับบ้านไปด้วยแบรนด์แรกก็จะเป็นแบรนด์ Cat House นะครับแบรนด์ Cat House ก็จะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วก็ลำโพงด้วยนะครับแบรนด์ลำโพงเราก็มีของ Audio Pro หูฟังก็จะเป็นหูฟังที่เป็น Pro Audio DJ ครับก็คือ III จากเดนมาร์ก Music Community ที่เราตั้งใจกับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือเหมือนกับว่าเราสร้างพื้นที่ ให้คนที่ชอบอะไรคล้ายๆกันนะครับอาจจะอยู่ในคนที่ฟังเพลงมาระดับหนึ่งแล้วว่าอยากจะค้นหาเพลงใหม่ๆค้นหาสิ่งที่อยากจะ explore เรื่องใหม่ๆและในทุกเดือนเนี่ยก็จะมีเวิร์กช็อปวนไปเวียนมานะครับเดี๋ยวจะมี live music ด้วยถ้าใครที่ชอบความสงบหรือว่า อยู่ในเมืองแล้ววุ่นวายเจอเสียงที่มันเป็นเสียงน้อยเสียงอะไรครับมาที่นี่ก็จะได้สัมผัสกับเสียงเพลงที่หลากหลายก็อยากจะชวนเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ผู้คนที่สนใจในเรื่องเพลงเรื่องดนตรีแล้วก็อยากค้นหาอะไรใหม่ๆนะครับเชิญชวนให้ทุกคนมาจอย Music Community ด้วยกันครับ